สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มาซอย Orthwanwaan ปลูกดอกไม้ค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ มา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 ซอยปลูกดอกไม้กันค่ะ อุ๊บ มาซอยปลูกดอกไม้กันพี่น้อง มาค่ะ เอ่อเขาก็จะมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า มากระถางนี่แหละไทเฮาอือหือเพราะว่าเกี่ยมกระถางไว้แล้วค่ะ เกี่ยมกระถางไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ มันจะรอดไหมเนี่ย รอด เนาะ แมนค่ะ รอดค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ อัน พอบ้านแล้วไปซื้อดอกไม้มาแล้วค่ะนี่แล้วไปซื้อดอกไม้มาแล้วค่ะพี่น้อง อือหือก็อันต้นก่อนนี่ก็แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้เหลือหลายกระถางเลยพี่น้องเหลือสี่กระถางค่ะเหลืออยู่สี่กระถางเดี๋ยวไปต่อกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อกันค่ะ มาปลูกผักกันพี่น้องมาซอยอ่ะปลูกผัก โอ้มาซอย Orthwanwaan ปลูกดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมาได้ละได้ละเอออือหือมาค่ะพี่น้องค่ะ เหลือสามสี่กระถางที่จะต้องปลูกนะคะพี่น้องมา อันเขาฮ้องว่าดอกอะดอกอันนี้เขาฮ้องว่าดอก Stiefmutterchen นะ ดอกแม่เลี้ยงพะนะวะ Stiefmutter เออดอกแม่เลี้ยงค่ะพี่น้องแปลแล้วว่าเป็นดอกแม่เลี้ยงค่ะก็งามนะคะเพื่อนๆค่ะ มีหลายสีค่ะ มีหลายสีมากเลยอือฮึถ้าเธอออกดอกมาโอ้ก็งามล่ะ งามประมาณหนึ่งพี่น้อง งามประมาณหนึ่งถ้าเธอออกมาเบิดนะ คิดเบิ่งค่ะ ในก้อเดียวมีสองสีไหมเนี่ยมีสองสีค่ะ สีนี้กับสีนี้ค่ะ นี่นี่งามค่ะ ลองเบิ่งว่ามื้อนี้สิบถังน้อยนี่สิอยู่ได้จักกันสิใส่เบิดบ่ลมแฮงแฮงพี่น้องลมแฮงแฮงค่ะ ลมแฮงหลายอีหลีเด้เออลมแฮงขนาดว้าวค่ะเบิ่งว่ามื้อนี้สิปลูกได้ฮอดไสพี่น้องอือฮึเย็นเย็นลมลมเออเออแม่นค่ะพี่น้องค่ะมาหาความสวยงามให้เจ้าของอือฮึความสุขง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะความสุขง่ายๆที่อยู่ใกล้ตัวและหาได้ด้วยตัวเองค่ะพี่น้องที่ Orthwanwaan เว้าเสมอนะคะเธอโลกสวย <laughs> พี่น้องค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะโลกสวยตามสไตล์ Orthwanwaan พี่น้องโลกนี้วุ่นวายกระดอกกระเดี้ยเราก็ต้องอยู่ให้เป็นล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างแดนต่างถิ่นไกลบ้านไกลครอบครัวไกลพ่อไกลแม่ไกลญาติพี่น้องอาหารการกินก็ยากก็ลำบากอือฮึค่ะพี่น้องค่ะก็ถ้าอยู่บ่เป็นก็โอ้โฮคันอยู่เอาถ้าอยู่บ่เป็นเราก็จะคิดค่ะพี่น้องเราก็จะคิดก็จะเศร้าก็จะโศกไปจั่งซี้แหมอือฮึ Orthwanwaan บ่ค่อยเฮ็ดโตให้เศร้าตั่วค่ะพี่น้องอือฮึแต่ว่ายามนั่งไห้ก็มีอยู่คือกันนั่นล่ะจ้าอือฮึยามนั่งไห้ก็มีคือกันแต่ว่าก็พยายามบอกเจ้าของค่ะเพื่อนๆว่าหนักกว่าเราก็มีค่ะเพื่อนๆค่ะหนักกว่าเราก็มีเยอะแยะอือฮึจ้ะหนักกว่าเราก็มีเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องค่ะนี่มีสุขภาพแข็งแรงได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว Orthwanwaan ว่าน่ะพี่น้องแม่นบ่ค่ะมีสุขภาพแข็งแรงได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วเนาะจ้ะเนาะอือฮึแม่นบ่นั่นเห็นบ่ล่ะกระถางหนึ่งมีสิบมีสิบกอน้อยๆมันใส่ได้ถังเดียวแหมยังเหลืออีกสามกระถางใหญ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิได้ให้พ่อบ้านไปซื้อดอกไม้มาให้อีกเด้อนี่จ้ะเพราะว่าอันนี้บ่พอเนาะค่ะเนาะ คันเพิ่นออกดอกมาก็งามค่ะพี่น้องค่ะงามระดับหนึ่ง งามตามประสาดอกไม้ค่ะพี่น้องงามงามตามประสาดอกไม้ มื้อนี้ลมแฮงแฮงค่ะพี่น้องลมแฮงขนาดเลยค่ะ ลมแฮง โอ้ยวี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 อยู่ คันใส่เสื้อแขนยาวสะผัดบ่ถนัดซะแหมพี่น้อง บ่ถนัดคันใส่เสื้อแขนยาวน่ะบ่ถนัด อือฮึ ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้เลยชีวิตโอ้ ชีวิต Orthwanwaan จั่งซี้เลยพี่น้องจ๋า จั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดไป อยู่ไปอือฮึ ประมาณนี้ เฮ็ดไปอยู่ไป ประมาณนี้เลยพี่น้องจ๋า ใกล้แล้วอะค่ะบ่ใกล้ก็ใกล้ค่ะเพราะหยังรู้บ่ลมแฮงแฮง ลมแฮงขนาด <laughs> บ่ใกล้ก็ใกล้เด้พี่น้อง บ่ใกล้ก็ใกล้ เพราะว่ามันลมแฮงหลาย ลมแฮงกะด้อกะเดี้ยพี่น้อง โอ้ ลมลมพี่น้องเอ้ยลมขนาด ลมกะด้อกะเดี้ย ลมขนาดเลยค่ะลม ขนาดสิบก่อนี่นะยังบ่พอเลยนะพี่น้องเอ้ย อือฮึ ได้ตักดินไปใส่อีกแหม ถุงขี้ดินก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะพี่น้อง ถุงขี้ดินก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ ลมมันแฮงพี่น้องค่ะลมมันแฮงมันเลยต้องเฝ้าเฮ็ดให้มันแล้วไวๆจ้ะ ย้านป่วย <laughs> ย้านบ่สำบายค่ะพี่น้อง ย้านบ่สำบายอือฮึ เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้ว ลมแฮงคักขนาดพี่น้องลมแฮงแฮง โอ้ ปานนั้นดอกไม้ยังบ่พออยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม ปานนั้นเพิ่นสิใส่ถังละห้าต้นว่าซั่นอันนี้ยี่สิบต้นอันนั้นก็ยี่สิบต้น สุดยอดพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะก็แล้วประมาณหนึ่งอยู่ค่ะ แล้วบ่แล้วก็ต้องแล้วนะคะพี่น้องไปไปเบิ่งกันจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะไปไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมาค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะมาเบิ่งดอกไม้ ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องอันนี้หากระปลูกแล้วใหม่เนาะค่ะเนาะหากระปลูกแล้วใหม่เมื่อกี้นี่ อัน มาเสียบใส่แค่ดินนี่ แม่นค่ะ ว้าย ลมแฮง <laughs> คือคือเฮ็ด ปลูกดอกไม้แข่งกับลมน่ะพี่น้อง <laughs> ปลูกดอกไม้แข่งแข่งกับลมอะค่ะ มันก็เลยเหมือนว่ามีความรู้สึกว่าเมื่อยอือฮะ หิวข้าวเลยบัดนี้อยากกินน้ำ <laughs> เพราะมันลมแฮงแหมเพื่อนๆมันลมแฮงอือฮึ อือฮึลมแฮงกระดอกกระเดี่ยนะคะ ก็แล้วประมาณหนึ่งค่ะแต่ว่ายังบ่ทันเต็มดีเนาะค่ะเนาะบ่ทันเต็มดีเดี๋ยวสิขอให้พ่อบ้านไปซื้อมาให้อีกเนาะค่ะ เพราะว่า อันเฮาหาก็ได้ทางเดียวเนาะค่ะเนาะ ทางหนึ่งได้แล้วนี่อันนี้ขึ้นแล้วค่ะนี่งามละอือฮะ ก็ยังเหลืออีกสามทางได้บัดนี้ทางหนึ่งทางหนึ่งทางหนึ่งไปซะอีกสามทางค่ะพี่น้อง แล้วแล้วประมาณหนึ่งค่ะเนาะ อันนี้คือถังใหม่ที่ปลูกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่อยู่เป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะเรียบไปประมาณหนึ่งค่ะเพราะว่าอันลมแห้งแห้งค่ะลมแห้งบัดนี้อันเฮาละเฮ็ดแข่งกับลมน่ะนะเฮ็ดแข่งลมมันก็เลยมีความรู้สึกว่า เออเออมันแบบอิหยังอะมันมันเร่งเจ้าของก็เลยรู้สึกว่าอยากกินข้าวแหม สิไปหากินข้าวกินหยังก่อนค่ะไว้เจอกันค่ะเพื่อนๆค่ะไว้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเอ่อ love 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 ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ